สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้ครับจะมาสรุปผลสำรวจที่น่าสนใจจากซูเปอร์โพลครับที่สอบถามความคิดเห็นของคนไทยทั่วประเทศนะครับ ไม่เห็นมาถามเราเลยมีใครถูกถามบ้างไหม <laughs> นะส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าเขาถามคนทั่วประเทศนะเกี่ยวกับการเปิดหรือปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชานะครับซึ่งผลที่ออกมานั้นสะท้อนถึงความรู้สึกที่ซับซ้อนของคนไทยอย่างชัดเจนครับ แม้จะมีบางคนที่มองเห็นข้อดีของการเปิดด่านนะครับเช่นการกระตุ้นเศรษฐกิจชายแดน นะมีอยู่ สามสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือการส่งเสริมการท่องเที่ยวมีอยู่ สามสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ตัวเลขเหล่านี้ก็ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำ และไม่ได้มีน้ำหนักมากพอที่จะทำให้คนไทยส่วนใหญ่เห็นด้วยกับการเปิดด่านในเวลานี้นะครับ สิ่งที่น่ากังวลกว่าก็คือผลสำรวจที่ชี้ให้เห็นว่าข้อเสียของการเปิดด่านนั้นมีน้ำหนักสูงกว่าข้อดีในแทบทุกด้านครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของจิตใจและความรู้สึกของคนไทยครับ หนึ่ง ทำร้ายจิตใจและศักดิ์ศรีรู้สึกถึง หกสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับของประชาชนระบุว่าการเปิดด่านตอนนี้เป็นการทำร้ายใจคนไทยทำลายศักดิ์ศรีและยังไม่พร้อมที่จะคืนดีหรือให้อภัยในสิ่งที่เกิดขึ้นครับ สอง กังวลเรื่องเศรษฐกิจ ห้าสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ กลัวว่าการเปิดด่านจะทำให้สินค้าราคาถูกจากกัมพูชาเนี่ยทะลักเข้ามา ทำให้ผู้ประกอบการไทยเสียเปรียบและเงินทุนไหลออกนะครับ เห็นยกตัวอย่างคร่าวๆสองอย่างนะข้าวกับมันสำปะหลังครับ ของเขาถูกกว่า เข้ามาก็ทำให้ราคาในบ้านเราตกต่ำไว้งั้น สามครับห่วงเรื่องความมั่นคง มี ห้าสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นห่วงปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติทั้งยาเสพติดการค้ามนุษย์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และสี่ครับกลัวโรคระบาด สี่สิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะกังวลเรื่องโรคระบาดนะครับหากระบบสาธารณสุขชายแดนนี้ไม่พร้อม เมื่อเปรียบเทียบข้อดีกับข้อเสียโดยตรงครับ ก็จะเห็นได้ชัดเจนว่า ห้าสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยมองว่า ข้อเสียนั้นมีมากกว่าข้อดี และมีเพียง สามสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เชื่อว่าเปิดเนี่ยมีข้อดีมากกว่า ผลสำรวจยังย้ำให้เห็นถึงความสำคัญของคนไทยได้อย่างชัดเจนครับโดย เจ็ดสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เห็นว่า ความมั่นคงของชาติต้องมาเป็นอันดับแรกก่อนที่จะพูดถึงเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจครับ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าคนไทยยังคงให้ความสำคัญกับเรื่องความมั่นคงและศักดิ์ศรีมากกว่าผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจในระยะสั้นนะครับ นอกจากนี้ยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือ ความไม่เชื่อมั่นในตัวผู้นำกัมพูชาครับซึ่งสูงถึง เจ็ดสิบเเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ระบุว่า ไม่เชื่อมั่นในความจริงใจของผู้นำกัมพูชาในการแก้ไขปัญหาชายแดนครับ ซึ่งตัวเลขนี้เป็นอุปสรรคที่สำคัญที่ทำให้คนไทยไม่ยอมรับการเปิดด่านในตอนนี้ อันนี้นี่พิสูจน์ได้นะครับ ด้วยเหตุการณ์หลายๆครั้งที่ผ่านมามากเลยนะ คือตอนเช้าพูดอย่างหนึ่ง นะตอนประชุมนะประชุมกันอย่างหนึ่งครับเดินออกจากห้องประชุม วิ่งไปหานักข่าวไปพูดอีกแบบหนึ่ง กลับไปประเทศตัวเองไปพูดอีกแบบหนึ่ง นะครับคือ ไทยงงมากครับ <laughs> ไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอ ใครที่คุยกันแล้วเป็นแบบนี้นะครับนะอะไรที่ เกิดขึ้นแบบหนึ่งนะครับนะประเทศนั้น เปลี่ยนเป็นอีกหน้ามือเป็นหลังมือได้เลย นะครับแล้วก็แม้แต่ที่ผ่านมาเนี่ยไม่นานเนี่ยนะครับ นี่ก็เป็นความแปลกประหลาดหลายๆอย่างโดยเฉพาะตัวผู้นำนะไม่ว่าจะเป็นทั้งฮุนเซนหรือว่านายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตก็เหมือนกันนะครับ ทั้งสองคนเนี่ย ท่าทีนี่มันมันเปลี่ยนแบบพรึบ มันเหมือนคำพูดที่ เขาเคยพูดว่าเขมรนี่คบไม่ได้ คือตอนเช้าเนี่ยนะครับ คบกันดีๆนะบ่ายๆมานะครับพูดอีกอย่างนึงเผลอๆเย็นมายิงเราได้เลยนะครับอันนี้ก็น่ากลัวมาก จากการสำรวจทั้งหมดนี้ครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นพดล กรรณิกาครับได้ให้ข้อเสนอแนะแก่รัฐบาลไทยว่า หากต้องการจะเปิดด่าน จะต้องดำเนินการอย่างรอบคอบและมีมาตรการที่รัดกุมกว่านี้โดยมีข้อเสนอแนะหลักๆดังนี้ครับ หนึ่ง ชะลอการเปิดด่านก่อน เออนะเดี๋ยวก็จะเปิดให้แหละแต่ว่าอย่าเพิ่งรีบ จนกว่าจะมีมาตรการด้านความมั่นคงเศรษฐกิจและสาธารณสุขที่เข้มแข็งพอครับ สองครับสร้างเงื่อนไขการเจรจา ก็ถ้ารีบเปิดให้เขาปุ๊บปั๊บเนี่ย เวลาเขา จะไม่ทำอะไรให้เขาก็ ทำได้นะ นะแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่เปิดให้ง่ายนะใช้วิธีนี้ในการกดดันเอาง่ายๆนะครับเรียกร้องให้รัฐบาลกัมพูชาแสดงความจริงใจและความร่วมมือในการป้องกัน ปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติอย่างเป็นรูปธรรมก่อนนะครับ ก็แก๊งคอลเซ็นเตอร์บ้านเขานั่นแหละ นะครับรีบๆทำให้มัน ให้เราเห็นหน่อยให้ชื่นใจหน่อยนะครับไม่ใช่ว่า ซุกกันอยู่นะทำอย่างกับเป็นแก๊งเดียวกัน สามครับสื่อสารกับประชาชน รัฐบาลก็ควรสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาถึงประโยชน์ที่แท้จริงของการเปิดด่านและรับฟังเสียงสะท้อนจากคนในพื้นที่ชายแดนด้วยนะครับ และสี่ให้ความสำคัญกับความมั่นคง รัฐบาลควรยึดความมั่นคงและศักดิ์ศรีของชาติเป็นวาระสำคัญอันดับแรกครับ เพื่อไม่ให้การดำเนินการนโยบายใดๆไปกระทบความรู้สึกของคนไทย โดยสรุปก็คือคนไทยส่วนใหญ่ยังไม่พร้อมนะครับที่จะเปิดด่านกับกัมพูชาในตอนนี้ เพราะรู้สึกว่าศักดิ์ศรีและจิตใจของคนไทยเนี่ยถูกทำร้าย และมองว่าความเสี่ยงด้านต่างๆมีมากกว่าผลประโยชน์ที่ได้รับครับ เรื่องเล่าฟังเพลิน ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับ พบกันได้ใหม่ในเรื่องถัดไป สวัสดีครับ